สาม step ง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตยอดแย่ให้กลายเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมทำยังไงเราไปดูกันครับข้อแรกเลยครับอาเสวนาจะพาลานังอย่าคบเหี้ยเนี่ยง่ายสุดครับชัดเจนที่สุดและผมพูดมานานแล้วด้วยรอบตัวเราเป็นคนแบบไหนคิดแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นคิดแบบนั้นแหละครับหลักทิศหกทิศเบื้องบนเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องล่างเป็นเรื่องของการคบคนทั้งสิ้นถ้าเรื่องนี้ไม่สำคัญพระพุทธองค์จะไม่ทรงสอนไว้แน่นอนคนสำเร็จหรือมีชื่อเสียงทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่ามหาตมะคานธีสตีฟจ็อบส์ผู้นำประเทศผู้นำทางธุรกิจทุกคนแนะนำแบบนี้เหมือนกันหมดสอดคล้องต้องกันกับพระพุทธพจน์ทุกประการครับในเมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนสำเร็จคนยิ่งใหญ่ต่างพากันแนะนำแบบเดียวกันหมดแบบนี้แล้วเราจะยังนิ่งเฉยและไม่ลองสำรวจดูคนรอบๆตัวเราจริงๆเหรอครับมีคนถามมาว่าแล้วถ้าเกิดว่าคนพาลหรือว่าคนเหี้ยเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันเป็นคนที่สำคัญเป็นคนที่เราตัดขาดไม่ได้หรือว่าเลิกคบไม่ได้จะทำยังไงเปิดใจเลยครับพูดกับเขาตรงๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และเราต้องการการสนับสนุนแบบไหนถ้าเรารักตัวเองมากพอนะครับเราต้องกล้าพูดเราต้องกล้าแสดงออกให้คนที่เขากำลังทำร้ายเราอยู่โดยที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ยได้ฉุกคิดแต่พูดดีๆนะครับอย่าทะเลาะกันผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนดีหรืออย่างน้อยที่สุดทุกคนอยากเป็นคนดีครับถ้าเราพูดแบบนี้แล้วเขายังไม่เห็นใจให้มันรู้ไป step ที่สองครับปันทิตานันจะเสวนาเสวนากับบัณฑิตซึ่งบัณฑิตานันจะตัวนี้คือบัณฑิตเติม S นะครับบัณฑิตทั้งหลายบัณฑิตหลายๆคนบัณฑิตไม่ใช่แค่คนที่จบปริญญาแต่คือคนที่มีปัญญามีความรู้ความสามารถและพร้อมที่จะแบ่งปันเราสมัยนี้พบบัณฑิตพบง่ายครับเราไม่จำเป็นจะต้องบุกป่าฝ่าดงปีนเขาคุกเข่าเก้าปีเพื่อที่จะฝากตัวเป็นศิษย์กับใครบัณฑิตมากมายถูกเทคโนโลยีสมัยนี้ขยายคุณค่าให้ให้เราสามารถเข้าถึงปัญญาของพวกเขาได้ง่ายขึ้นตอนที่ผมอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตผมก็ศึกษาจากหนังสือจากคลิปของคนเก่งๆต่างๆนี่แหละครับมีบ้างที่ลงทุนลงแรงไปเรียนสัมมนากับเขาโดยตรงเลยซึ่งยิ่งถ้าเราเอาจริงเอาจังกับการเรียนรู้กับคนสำเร็จมากแค่ไหนมันก็ยิ่งย่นย่อระยะเวลาแห่งความสำเร็จของเราให้มันเข้ามาใกล้มากขึ้นครับ step สุดท้ายปูชาจะปูชนียานังบูชาคนที่ควรบูชาแปลง่ายๆนะครับหาไอดอลหาต้นแบบแล้วทำตามเลยถามว่าจะหาไอดอลจากไหนหาใครมาเป็นต้นแบบจากข้อสองครับเลือกมาสักคนสองคนที่สุจริตชอบในวิธีคิดชอบในวิธีการของเขาแล้วก็เอาแนวทางของเขามาศึกษาอย่างจริงจังไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้ก๊อปการเลียนแบบเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งโดยธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วเราพูดได้ทุกวันนี้เพราะเราเลียนแบบเสียงของพ่อแม่เราครับถ้าตอนเป็นทารกเราไม่ได้อยู่กับมนุษย์ป่านนี้เราคงสื่อสารกันด้วยการหอนหมดแล้วครับตอนเริ่มต้นมันต้องมีต้นแบบทั้งนั้นถึงจุดจุดหนึ่งเราจะมีเวของเราเองลองดูครับทำให้ครบสาม step นี้ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช้ทั้งสามวิธีนี้ให้ได้ผลตัวเราเองต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนเหี้ยซะเองขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ ยังมีความรู้ดีๆอีกมากมายจาก CapBenz Academy ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปท่านสามารถดาวน์โหลดสคริปต์ของคลิปนี้ได้ที่ ไลน์ Official ของ CapBenz Academy ครับ แอท ไซน์ CapBenz Academy เพื่อที่จะได้เอาไว้อ่านทบทวนในตอนที่ท่านมีเวลาครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ